นี่คาถาเงินล้านต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสามจบเสร็จแล้วก็
ถ้าทำอะไร
โมมาเทวาสัพอย่าเลยทุกคนอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดีนะหนูว่า
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วก็คาถามหาลาภหนูกระทองนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธังสาสุวรรณังวาราชตังวามณีวาธนาวาชีชังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคาเชยะอาคาเชยะอิติมีมานะมามิหังเป็นไงคล่องไหม แล้วก็ บทแผ่เมตตากับตนเองนะคะอาหารสุขิโตโหมิอะไรพวกนี้แล้วก็บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ นี่เล่มนี้
ดีกว่าเยอะ ดีกว่าร้องเพลงเยอะเลย แม่ชีรัน
แต่อย่างนี้หนูนั่งสมาธิสวดมนต์นะทุกคนนี่ขีดไว้หมด
คีโม
ก็สวดแหละหนูสวด ถ้าหนูไม่กลับมาแล้วตุยก็คือสวด